ชื่อยวนมอบไหมจันสกาวให้นางเอก นางจึงจะนำผ้าผืนนี้ไปมอบให้พระเอกณเขาจิ๋วอี ชิงอ๋องคุยกับสนมชิงน้องสาว ซึ่งเป็นแม่ของสืออี เขาสงสัยว่าเสินกวนน้อยที่อยู่กับต้าซือมิ่ง ใต้หุบเขากษัตริย์จะเป็นพระเอกที่ยังไม่ตาย ชิงอ๋องรู้ว่าต้าซือมิ่งมีใจชอบพอฮองเฮามาตั้งแต่เด็ก จึงเป็นไปได้ที่ต้าซือมิ่งจะช่วยให้พระเอกแกล้งตายแล้วหลบหนีออกมา พระสนมเห็นว่าหากเขาทำเช่นนี้มิเท่ากับมีโทษหลอกลวงเบื้องสูง ชิงอ๋องเห็นตี้จินจิตใจยากแท้อย่างถึง อาจมีความเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาได้ จึงต้องปิดบังตี้จิน เรื่องที่พระเอกยังมีชีวิตอยู่ และตนจะสมคบกับเผ่าน้ำแข็งต่อไป เพื่อผลักดันสืออีให้ขึ้นครองราชย์ให้ได้ แต่พระเอกมีฝีมือสูงล้ำ จึงต้องร่วมมือกับเผ่าหลงลิ่วมาช่วยอีกแรงยังมีชื่ออ๋องที่ยังไม่ยอมอ่อนน้อมให้ตน จึงต้องกำราบเสียบ้าง ไปอ๋องเมื่อรู้ว่าสืออีชอบพอเสียอิง จึงห้ามเสียลู่ยุ่งเกี่ยวกับสืออี และให้ช่วยเหลือทั้งสองคนได้ครองคู่กัน สนมชิงเรียกเสียลู่ไปคุย เพราะรู้ว่านางต้องการแต่งงานกับสืออี จึงอย่างเชิงว่าเคยไปหุบเขากษัตริย์พบเห็นสิ่งใดบ้าง เสียลู่รู้ว่าแท้จริงสนมชิงไม่ได้ชื่นชมในตัวนาง เพียงแค่อยากจะหลอกใช้เท่านั้น เห็นทุกคนให้ความสนใจกับสนกวนที่อยู่ใต้หุบเขากษัตริย์ ก็คิดว่าเขาผู้นี้จะต้องมีความสำคัญ จึงคิดจะต้องเข้าหาคนคนนี้เพื่อชิงความได้เปรียบ ต่อไปจะได้ไม่ต้องมีใครมาหลอกใช้ และบีบบังคับให้นางทำสิ่งใดอีก ตี้จินมีคำสั่งให้ชื่ออ๋องฝึกทหารร่วมกับชิงกัง ซึ่งเป็นทหารของชิงอ๋อง ชื่ออ๋องแก่แล้วแขนขาไม่ไว จึงได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมกับชิงกัง ที่มีความสามารถในการต่อสู้ตัวต่อตัว นางเอกเห็นว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีศึกสงครามอะไร ทำไมยังต้องฝึกทหาร แม่นางเอกคิดว่านี่เป็นอุบายของชิงอ๋อง แต่ชื่ออ๋องกลับหาว่าเมียตนคิดในแง่ร้าย ตาซือมิ่งเตรียมวางแผนปูทางให้พระเอกได้เป็นฮ่องเต้เริ่มจากเลื่อนตำแหน่งให้เป็นเซาซือมิ่ง และเปิดรับศิษย์ทั้งชายหญิง เพื่อต้องการให้เขาได้แต่งงานกับหญิงสกุลไป ตามธรรมเนียมฮ่องเต้คงซาง พระเอกคิดว่าตนยังไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ อีกอย่างตามกฎก็ไม่เคยรับศิษย์หญิงมาก่อน แต่ต้าซือมิ่งคาดหวังจะให้เขาแสดงความสามารถออกมาได้เต็มที่ และใช้โอกาสนี้เปิดรับศิษย์ทุกเพศอย่างเท่าเทียม อีกทั้งเป็นการดีที่สามารถใช้ฐานะศิษย์อาจารย์ ติดต่อกับคนทั้งหกเผ่า เพื่อที่อนาคตเขาคิดทำการใดจะได้มีพวกพ้อง แต่พระเอกต้องการละซึ่งทางโลกไม่สนกิเลสใดๆอีก ตาสือมิงจึงอ้างว่าในบรรดาคนทั้งหกเผ่า หากพบเห็นคนมีความสามารถ หากได้พระเอกชี้แนะ คงจะสร้างประโยชน์ให้กับแคว้นไม่น้อย พระเอกจึงรู้สึกเห็นด้วย พระเอกกำลังจะย้ายไปอยู่ตำหนักชิงชิว ชงหมิงช่วยขนของและเปิดกล่องของขวัญ เขาคิดว่าพระเอกจะต้องชอบผ้าไหมจันสกาว ซึ่งเป็นสิ่งที่นางเอกส่งให้ พระเอกเปิดดูเห็นมีผ้าปักรูปตนเอง ซึ่งเป็นฝีมือนางเอกอยู่ในนั้น ชงหมิงเห็นก็คิดว่าคงเป็นของนางเอก พระเอกจึงทำไม่สนใจ และทิ้งผ้าปักนั้นลงในกองไฟ ชิงอ๋องได้ข่าวต้าซือมิงเลื่อนตำแหน่งให้เสินกวนน้อยที่ไม่รู้ที่มาผู้นั้นดูจากอายุก็พอดีกับพระเอกจึงมั่นใจว่าเขายังไม่ตายสนมชิงผู้น้องคิดตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการส่งคนไปฆ่าเขาชิงอ๋องเห็นว่าวิชาวางยาพิษของเผ่าชิงกังไม่เป็นรองใครจึงคิดจะใช้พิษร้ายแรงที่สุดนามว่ากางเขนเหยียบกิ่งไปเล่นงานพระเอก ไปอ่องกำชับลูกสาวทั้งสองให้ขึ้นเขาไปเข้ารับการคัดเลือกเรียนวิชากับต้าซือมิ่งไม่ต้องแสดงฝีมืออะไรแค่รักษาเนื้อตัวให้ดีแล้วกลับมาไปอ่องกำชับให้เสียลู่ดูแลน้องสาวให้ดีอย่าได้มีอันตรายเพราะจะได้กลับมาเตรียมตัวแต่งงานกับสืออีเสียลู่ไม่คิดจะแย่งสืออีอีกแล้วเพราะตอนนี้เป้าหมายของนางคือพระเอก พ่อแม่นางเอกนำจดหมายเปิดรับศิษย์หญิงไปฝึกวิชาที่เขาจิ๋วอีมาให้นางเอกเพราะรู้ว่านางต้องดีใจแต่นางเอกกลับบอกว่าจะคิดดูก่อนชื่อยวนเห็นก็รู้ว่านางเอกไม่อยากไปเจอคนที่ปฏิเสธนางผู้นั้นจึงกล่าวว่าคนที่จะเป็นอาจารย์นางคือเซาซือมิ่งไม่ใช่เขาโดยที่ชื่อยวนก็ไม่รู้ว่าเซาซือมิ่งคือพระเอกเขาบอกให้นางทำตัวเหมือนนกที่นางเอกเคยช่วยไว้ซึ่งบัดนี้กลับมาโบยบินอยู่บนฟ้านางจึงมีกำลังใจว่าจะต้องมีอิสระเหมือนนกให้ได้เก้าร้อยปีก่อนย่าทวดของนางเป็นนกปีกเพลิงซึ่งเป็นวีรสตรีมีชื่อเสียงในหกเผ่าชื่อยวนได้ยินดังนั้นก็คิดถึงเรื่องในอดีตครั้งนั้นตนรักใคร่กับนางแต่ย่าทวดนางเอกบาดเจ็บสาหัสใกล้จะตายชื่อยวนจะฆ่าตัวตายตามนางกล่าวว่าจะกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งและมอบเครื่องประดับชิ้นหนึ่งให้เขาไว้ซึ่งของสิ่งนี้จะทำให้จำกันได้ให้เขาใช้ชีวิตต่อไปและช่วยปกป้องเผ่าของนางแต่แล้วก็ไล่มนต์ให้ชื่อยวนลืมหน้าของนางเสียเขามีรักเดียวจึงเฝ้าคอยนางมาเสมอเพียงแต่จำไม่ได้ว่าหน้าตาของนางเป็นเช่นไร ในที่สุดนางเอกก็ยอมขึ้นเขาจิ๋วอีไปร่วมการคัดเลือกเป็นศิษย์ได้พบกับเสี่ยอิงเมื่อรู้ว่านางเอกหวังจะได้เป็นศิษย์เอกเซาซือมิงก็เตือนว่าจะต้องมีคู่แข่งมากมายโดยเฉพาะเสี่ยลู่ที่ครั้งนี้ดูตั้งใจฝึกเวทเพื่อตำแหน่งศิษย์เอกให้ได้แต่นางก็ต้องพบชิงกังที่ได้ยินว่ามีฝีมือแข็งแกร่งนางเอกเพียงหวังว่าช่วงเวลาที่อยู่บนเขาอย่าได้พบเจอกับพระเอกอีกเลย ฉงหมิงเป็นห่วงว่าการเปิดรับศิษย์ครั้งนี้จะมีนางเอกมาร่วมด้วยพระเอกเห็นพลังเวทของนางน้อยนิดจึงไม่น่าจะผ่านการคัดเลือกแต่ฉงหมิงกังวลว่านางคือด่านเคราะห์ของพระเอกจึงคิดจะวางแผนจัดการเรื่องนี้กฎการคัดเลือกศิษย์ครั้งนี้คือแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อต่อสู้กันทุกคนอยากอยู่กลุ่มเดียวกับชิงกังที่มีฝีมือสูงส่งจึงพากันนำของขวัญมามอบให้เขาเสียลู่เตือนว่าอย่าคิดจะใช้ของขวัญมาโน้มน้าวเพราะเขาคงไม่ไว้หน้าใครพูดไม่ทันขาดคำชิงกังริบของขวัญทั้งหมดเอาไปส่งให้แก่ชาวบ้าน เสียลู่สงสัยว่าชิงกังฝีมือสูงส่งแถมยังมีตำแหน่งทางการทหารเหตุใดจึงสนใจเข้ามาแข่งขันเป็นศิษย์บนเขาจิวอีก่อนหน้านี้ยังได้ยินว่าเขาเอาชนะชื่ออ๋องได้อีกนางเอกไม่สบอารมณ์ด่าว่าเขาไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ชิงกังรู้ว่านางเอกคือลูกสาวชื่ออ๋องจึงกล่าวว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาอย่าได้ให้ความสำคัญมากเกินไปเสียลู่แซะว่าหากนางเอกแพ้ให้กับชิงกังอีกก็อย่าร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วกันความจริงนางต้องการให้นางเอกท้าสู้กับชิงกังซึ่งจะทำให้เขาผิดกฎและถูกคัดออกแต่นางเอกก็ไม่หลงกลจึงบอกว่าหลังจากจบการคัดเลือกหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาสู้กับนางชิงกังรับคำแต่โดยดีทันใดนั้นพระเอกเดินนำหน้ามา นางเอกเห็นเขาก็แปลกใจตาซือมิ่งทำพิธีมอบตำแหน่งเซ้าซือมิ่งให้พระเอกเขาตั้งสัตย์สาบานว่าจะละทิ้งกิเลสทางโลกไม่แต่งภรรยาและไม่แสวงหาลาภยศขอรับใช้ทวยเทพตลอดไปหลังจากเสร็จพิธีรับตำแหน่งพระเอกเปิดการประลองโดยให้แบ่งเป็นสองกลุ่มนางเอกไม่ต้องการเข้าร่วมและอยากจะลงจากเขาพระเอกก็ไม่ขัดขวางแล้วบอกกติกาการแข่งขันรอบแรกใช้ปัญญาเพื่อรับมือกับอันตรายบนเขาใครไปถึงยอดเขาพันเดือนก่อนจะได้ร่ำเรียนต่ออีกหนึ่งเดือนรอบสองคือความฉลาดกลุ่มที่ขึ้นไปถึงยอดเขาจะต้องเอากระดูกหยกในมือตนก็สามารถเป็นสิทธิ์ของตนได้ภายหลังแต่บนเขามีฉงฉีสัตว์อันตรายอยู่หากพบเจอมีแต่ต้องเลี่ยงไปกล่าวจบทุกคนรีบขึ้นเขาทำภารกิจเสี่ยอิงพลัดตกลงไปในหว่างเขาร้องเรียกเสี่ยลู่ให้ช่วยเห็นนางไม่ตอบก็นั่งร้องไห้สักพักเสี่ยลู่ยื่นเถาวัลย์ลงมาดึงตัวเสี่ยอิงขึ้นไป นางเอกรู้ว่าเขาคือเซ้าซือมิ่งจึงคิดว่าที่แท้นางก็ไม่เจียมตัวไปขอกราบเขาเป็นศิษย์ทั้งที่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆถึงกับต้องมีการคัดเลือกเช่นครั้งนี้ในเมื่อนางลงเขาไม่ได้ก็จะนั่งรอให้โดนคัดออกอยู่ที่นี่ฉงหมิงต้องการกำจัดนางเอกให้พ้นจึงกระพือปีกจึงเกิดลมพัดแรงพัดก้อนหินใหญ่พุ่งไปทางนางเอก ชิงกังพุ่งตัวเข้ามาช่วยนางเอกไว้เพราะไม่อาจทนเห็นคนโดนลอบกัดเช่นนี้ได้นางเอกไม่กลัวเพราะเดิมทีก็ไม่ได้อยากอยู่บนเขาจิวอีกแล้วชิงกังเห็นนางเปิดเผยจริงใจจึงจับคู่กับนางเพื่อเอาชนะภารกิจตาซือมิ่งดูการถ่ายทอดสดและแอบล็อบบี้เขียนรายชื่อผู้ชนะเอาไว้ในถุงแล้วซึ่งก็คือสองสาวสกุลไปเขาเห็นเสี่ยลูกคนโตดูฉลาดมีไหวพริบหากต่อไปได้ผูกวาสนากับพระเอกจะสามารถช่วยให้เขาขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ส่วนชิงกังมีจุดประสงค์แท้จริงคือตรวจสอบสถานะของพระเอกจึงจะใช้ฉงฉีจัดการเขาโดยไม่สนใจชีวิตของนางเอกที่เป็นบัดดี้ นางเอกไม่อยากอยู่ต่อจึงขอตัวออกจากการแข่งขันชิงกังสงสัยว่านางไม่อยากกราบอาจารย์เหตุใดต้องขึ้นเขามาด้วยทันใดนั้นฉงฉีปรากฏตัวขึ้นทั้งสองจึงจับมือกันวิ่งหนีนางเอกเห็นชิงกังพลาดท่าจะโดนฉงฉีทำร้ายจึงปล่อยพลังเข้าช่วยหันเหความสนใจของมันมาที่นางชิงกังใช้แส้คว้าตัวนางเอกแล้วพากันหนีมาในถ้ำขณะที่ฉงฉีกำลังพยายามจะเข้ามา นางเอกรู้ว่าวิชาถนัดของเผ่าชิงคือการใช้พิษจึงบอกให้ชิงกังใช้พิษจัดการฉงฉีแม้เขาจะอยู่ในเผ่าที่เก่งเรื่องพิษแต่กลับไม่ชื่นชอบวิธีนี้ดังนั้นยาพิษที่ใช้เมื่อครู่จึงไม่ได้ผลกับฉงฉีแต่อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขาหนีไปได้ระยะหนึ่ง พระเอกแปลกใจที่ฉงฉีรู้ที่อยู่ของนางเอกกับชิงกังฉงหมิงขึ้นไปบนเขาพันเดือนเพื่อกำจัดนางเอกได้ยินซือคงเป่านกหวีดให้ทิศทางฉงฉีพระเอกรู้ว่าพวกเขาก้าวก่ายการแข่งขันก็ไม่พอใจชิงกังกับนางเอกวิ่งหนีมาจนถึงหน้าผานางเอกใช้ไหวพริบตามตำรากล่าวไว้ว่าฉงฉีชอบคนชั่วร้ายเกลียดคนมีคุณธรรมจึงพูดจามั่วซั่วใส่ร้ายชิงกังว่าเป็นคนเลวฆ่าคนไม่กระพริบตาแถมยังด่าตัวนางเองว่าก็ฆ่าคนไปไม่น้อยกว่าเขาทำให้ฉงฉีชื่นชมพวกนางจึงละเว้นชีวิตจู่ๆนางเอกได้กลิ่นคาวรุนแรงพระเอกเห็นหุ้นทุ่นซึ่งเป็นหมอกควันสีดำพุ่งเข้ามาหาทั้งสองในอดีตแม้แต่กษัตริย์ที่มีความแข็งกล้ายังต้องหนีมันฉงหมิงเห็นทั้งสองคนเพิ่งหลุดรอดจากฉงฉีแต่กลับต้องมาตายเพราะถูกหุ้นทุ่นกลืนกินเกรงว่าคงไม่เหลือแม้แต่กระดูกพระเอกไม่อาจทนเห็นทั้งสองคนถูกฆ่าชีวิตจึงจะไปช่วยเหลือนางเอกล้มลงกำลังจะโดนหุ้นทุ่นกลืนกินชิงกังจะเข้าไปช่วยนางเอกผลักเขาออกไปสุดท้ายถูกจับเข้าไปในหมอกดำมืดซึ่งเป็นห้วงแห่งความโกรธนางได้ยินเสียงแห่งความคับข้องใจของตนเองที่กล่าวหาว่าพระเอกเป็นคนพาฉงฉีและหุ้นทุ่นเพื่อกำจัดนางจะได้ไม่ตามตื้อเขาอีกนางเอกไม่เชื่อว่าเขาจะทำเช่นนั้นจู่ๆนางเอกก็มีท่าทางไร้สติเดินลงหน้าผาดีที่พระเอกช่วยไว้ได้ทันนางเอกจะฆ่าพระเอกที่ดูถูกนางจึงกัดแขนเขาจนเป็นแผลเมื่อนางเริ่มได้สติแต่มองไม่เห็นและเสียงก็เปลี่ยนไปนางไม่รู้ว่าพระเอกคือคนที่ช่วยไว้เขากางร่มป้องกันวิญญาณความอาฆาตในหุ้นทุ่นแล้วนำทางออกไป ชิงกังตามหานางเอกจนมาเจอเสียลู่กับเสียอิงต่อสู้กับฉงฉีเขาจำได้จากที่นางเอกบอกว่าฉงฉีชอบคนชั่วทำร้ายคนดีจึงด่าเสียลู่ว่าเป็นคนอกตัญญูเป็นโจรบ้ากามบังคับผู้ชายมาแต่งงานฉงฉีมีท่าทีเหมือนจะเชื่อแต่สุดท้ายก็ไม่เชื่อเพราะชิงกังโกหกไม่เป็นเขาใช้ช่วงที่ฉงฉีชะงักโดดขึ้นไปจะเอาดาบแทงที่หัวแต่ก็ไม่สามารถฆ่าฉงฉีสำเร็จจู่ๆมียอดฝีมือจัดการฉงฉีจนหนีไปเสียลู่รู้ว่ามีคนคอยช่วยนางแต่ไม่รู้ว่าคือใครเมื่อเห็นว่านางเอกที่เป็นคู่หูชิงกังหายตัวไปและเขาจะต้องออกตามหาก็คิดว่าสวรรค์เข้าข้างนางตำแหน่งศิษย์เอกจะต้องตกเป็นของนางอย่างแน่นอน นางเอกเดินตามพระเอกจู่ๆก็ตกใจวิญญาณที่ผ่านไปจึงรีบคว้าชายเสื้อเขาพระเอกหันมาทำให้เผลอจูบหน้าผากนางเอกโดยไม่ตั้งใจ นางคิดว่าสัมผัสโดนผีแล้ว พระเอกมองบนจึงมอบยาเม็ดให้นางกิน สักพักนางกลับมามองเห็น พอเห็นเป็นพระเอกก็ไม่อยากจะร่วมทางไปกับเขา นางเดินมาจนถึงสะพานไม้ ขณะที่กำลังจะเดินข้ามไป เห็นวิญญาณด้านล่างก็รู้สึกกลัว จึงจะให้พระเอกใช้อาคมพาบินข้ามไป แต่หุ้นทุ่นไม่อยู่ในขอบเขตที่เขาจะใช้พลังเวทได้ ในไม่ช้าวิญญาณกลืนกินสะพานไม้จนพัง พระเอกส่งล่มหยกให้นางเอก แต่นางกลับใช้มันฟาดเหล่าวิญญาณจนพัง พระเอกเซ็งที่อาวุธเวทเพียงสิ่งเดียวที่สามารถใช้การได้ในหุ้นทุ่น ถูกนางเอกทำพังซะแล้ว ที่เขาโกรธไม่ใช่เพราะทำอาวุธพัง แต่นางไม่สังเกตเลยว่าตนใช้อาวุธนี้เช่นไร ตลอดทางเมื่อกางร่มหยกจะเกิดขอบข่ายอาคมป้องกันสิ่งชั่วร้าย แต่นางกลับใช้มันฟาดตีเช่นนี้ แม้นางอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ตนก็มิอาจรับไว้ได้ นี่จึงเป็นสิ่งที่ตนโกรธ นางเอกเข้าใจเจตนาของเขาแล้วก็รู้สึกผิด จู่ๆก็มีสะพานไม้งอกขึ้นใหม่ให้ทั้งสองเดิน นางเอกไม่ระวังเกือบจะล้มลงมาทางพระเอก เขาเดาว่าสะพานไม้แห่งนี้จะงอกขึ้นมาใหม่จากจิตใจของผู้คน จึงขอให้คิดแต่เรื่องดี มีความสุขจะได้เดินข้ามพ้นไปได้ นางเอกจึงเล่าเรื่องที่ประทับใจว่าได้พบพระเอกในวังตอนเด็ก ท่วงท่าอันงดงามของเขายังประทับอยู่ในใจมาจนวันนี้ พระเอกเล่าถึงความสุขที่ท่านแม่ทำขนมให้กิน ถึงตานางเอกเล่าบ้าง นางเล่าต่อหลังออกจากเจียหลานกลับไปจวนอ๋อง ท่านพ่อยอมให้นางเรียนวิชาอาคมตามที่พระเอกแนะนำ พระเอกได้ยินว่าตนมีอิทธิพลกับชีวิตนางมากเพียงใดก็ซาบซึ้ง แต่เรื่องที่มีความสุขของตนเองมีน้อยยิ่งนัก จึงขอให้นางเอกพูดต่อ นางเอกคิดในใจว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขอันน้อยนิด มีหน้าจึงปฏิเสธผู้คนและอยู่อย่างโดดเดี่ยว จากนั้นนางก็จ้อความสุขในทุกช่วงชีวิตที่ผ่านมาอยู่คนเดียว จนสะพานไม้ค่อยๆยาวขึ้น นางเล่าเรื่องราวของทุกคนในชีวิตจนหมด แต่สะพานยังไปไม่ถึงฝั่ง จึงคิดจะเล่าเรื่องราวหลังจากได้พบพระเอกบนเขาจิ๋วอี แต่ก็คิดได้ว่านั่นอาจจะไม่ใช่ความสุข จึงกลัวสะพานจะหดกลับ เตรียมจะวิ่งหนี ไม่คาดคิดสะพานไม้กลับทอดไปยืดยาวจนถึงอีกฝั่ง นางเอกคิดว่าที่สะพานไม้ไม่หดกลับ เป็นเพราะพระเอกก็มีความสุขกับเรื่องนี้ด้วย แต่นางกลับคิดว่าความสุขของพระเอกคือสามารถไล่นางให้จากไปได้สำเร็จ แล้ว อี พี ที่แปดก็จบลง ติดตามลำนำกระดูกหยก อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ